สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอลนักเรียน เจ็ด คนแชมป์กีฬา เจ็ด เอช ดี แชมเปี้ยนคัพ สองพันยี่สิบห้า ครับ เดินทางมาถึงรอบ หกสิบสี่ ทีมสุดท้ายครับ วันนี้เป็นการแข่งขันวันแรกครับ เกมคู่แรกครับในวันนี้ครับ สามโคกอบจปทุมธานีเจอกับฐานปัญญาครับ
เกมเริ่มครับ อบจ.ปทุมธานีครับ
ขึ้นกลับมาที่ชากร ชากรจ่ายมาในกรอบเขตโทษด้านซ้ายโอ้แล้วมีโอกาสแตะด้วยซ้ายหาจังหวะยิงไม่ได้ครับ แล้วจิ้มมาตรงนี้ยังจ่ายขึ้นมาแล้ว หนึ่งศูนย์ ครับ เอาละครับฐานปัญญาครับ ได้ประตูขึ้นนำไปแล้วครับ ขึ้นมาตรงนี้ใช้ความแข็งแกร่งครับ มาทางด้านขวากระชากมาธนวัฒน์เปิดเข้ามาเสาสองแล้วโหม่งลูกนี้โอ้โหควักออกมาจากเส้นแล้วพุทธศิลป์ ให้ครับให้เป็นประตูครับตีเสมอได้สำเร็จครับ
กัปตันทีมนี่ครับเพื่อนเปิดมาให้แล้วก็หม่งเข้าไปเต็มๆครับแล้วนี่ครับ ฐานปัญญามาแล้ว สามสอง แล้วจังหวะนี้ถากรยิงเรียบร้อยครับ จากชากรครับ
แล้วจะตั้งป้อมเปิดมาตรงนี้แล้วดีดบอลลูกนี้เข้าประตูไปเลยครับโอ้โห ฐานปัญญาครับนำห่างออกไปอีกครั้งครับ
มีโอกาสอีกครั้งครับ
อ้าว แล้วยิงลูกนี้โอ้โห เสียหายครับฐานปัญญาครับ จังหวะปั๊มตรงนี้ครับแล้วเป็นกัปตันทีมครับพงศธรชาลีกุลครับทำประตูที่สองครับ เปิดยาวมาตรงนี้โอ้โหชากรบอลแรกนี่อ้าวแล้วกระแทกได้แล้วยิงลูกนี้ สี่สอง ครับ โอ้โห ชากรสหาครับประตูที่สองของเจ้าตัวครับแล้วจ่ายไม่ดีครับสุดท้ายฐานปัญญาเตะสาดยาวขึ้นหน้ามาครับโอ้โหแล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบการแข่งขันครับฐานปัญญาครับเอาชนะสามโคกอบจปทุมธานีไปสี่ประตูต่อสองครับคู่ต่อไปครับ พรตพิทยพยัตครับจะพบกับจักรคำคณาธรครับ
เป็นฝ่ายเปิดเกมบุกกันครับ คุณานนท์ครับ ยิงถักทายไปก่อนเลยครับจังหวะนี้ โตกลับครับแล้วยิงสวนไปเลยจังหวะนี้และเป็นประตูครับโอ้โห จากเบอร์หกนี่ครับพีรวิทย์ฐานนันตรานนท์ครับ
เพื่อนเติมเข้ามาในกรอบเขตโทษให้มาสวยครับ แล้วจะพลิกได้ไหมเจอบางสุดเส้นตวัดกลับมาแล้วอีกทีแล้วก็เรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับตีเสมอได้สำเร็จครับรถพิทยพยัตครับ
ของทางดอนเมืองจตุรจินดานัดนั้น สิบสาม เซฟครับ
ครับแล้วมงมาลูกนี้อ้าวได้สำเร็จครับโอ้โหกลับมาขึ้นนำอีกครั้งครับลูกมงของหมายเลขสิบหกครับประภาวินระดาพันธ์ครับ
แล้วมงลูกนี้โอ้โห ทุ่มไกลมาจังหวะนี้ครับยังเคลียร์ได้ครับจากคำและหมดเวลาการแข่งขันครับ จากคำคณาธรครับเอาชนะพรตพิทยาพยัตไปสองประตูต่อหนึ่งครับผ่านเข้าสู่รอบ สี่ครับ
พวกเขาคือราชสีมาวิทยาลัยครับจะเจอกับขัตติยวงศาครับ
เข้ามาในกรอบเขตโทษยังพยายามจะพลิกนี้ไม่ได้แล้วลูกนี้วอลเล่โอ้โหยังปัดได้แล้วบงจ่อๆเรียบร้อยครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับขัตติยะวงศาครับจากลูกมงของธิติศักดิ์สายสมุทรครับ
ทิติศักดิ์ครับที่ยืนรออยู่ตรงนั้นครับนี่ครับสกัดมาแล้วหวดเต็มข้อครับเนี่ยปัดสวยแล้วครับแล้วบอลมันลอยโด่งๆมานี่เข้าทางของทิติศักดิ์สายสมุทรครับ นี่ครับดีดมาแล้ว ยิงเต็มข้อเลยครับ โอ้กรวิทย์โดนเซฟแต่ทิติศักดิ์ไม่พลาดครับเอาครับได้ประตูขึ้นนำแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับขัตติยวงศา ธีรพัฒน์นี่เท้าขวาครับปั่นได้ครับ ธีรพัฒน์ลองยิงยัดลูกนี้เอาแล้วบอลฉลับแล้วจะซับเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับลูกยิงของฮูจินันของดีจันทึกครับ
ทางชัยธวัฒน์เนี่ยเซฟได้แล้วครับแต่บอลไปชนผู้เล่นพวกเดียวกันเองครับแล้วมาเข้าทางภูจีนันดีจันทึกครับซ้ำจ่อๆเข้าไปครับ
ธีรพัฒน์ลองยิงลูกนี้แล้วบอลกำลังจะตกโอ้โหเช็ดใต้คางครับต้องชกทิ้งออกไปก่อนครับชัยธวัฒน์
เรียบร้อยครับเสมอกันไปหนึ่งต่อหนึ่งครับต้องตัดสินด้วยการดวลลูกโทษที่จุดโทษครับ
ผู้รักษาประตูเจอกันครับชัยธวัฒน์กับปรัญชัย เอาครับชัยธวัฒน์ย่องมาแล้วยิงลูกนี้นี่ไม่พลาดครับอืม
พลันชัยวิ่งมายิงลูก และเป็นขัตติยะวงศาครับเอาชนะจุดโทษไปเจ็ดต่อหกครับหลังเสมอในเวลาปกติหนึ่งประตูต่อหนึ่งผ่านเข้าสู่รอบที่สี่ครับ
โอ้โหนี่แหละครับ เขายังคงมีดวงอยู่ครับขัตติยวงศาครับ
ต้องบอกว่าถ้าเรื่องจุดโทษนี้ไม่แพ้ใครครับ
คู่ต่อไปครับพิบูลวิทยาลัยครับพบกับหมอนทองวิทยาครับ
เจษดาครับเขี่ยมาเซตลูกนี้ ยิงทักทายไปก่อนครับ
ยังได้ลูกเตะมุมครับหมอนทอง เปิดไปเสาไกลลูกนี้มงสกัดแถวสองเก็บบอลได้ยังหาจังหวะแล้วโดนเตะอัดแล้วลูกนี้ได้ขึ้นนำจนได้ครับหมอนทองวิทยาครับ โอ้โห
จานสกลครับแล้วก็ดูที่เวลาครับ
ดูครับจังหวะ ตวัดเข้าซ้ายโดน เตะตัดขาครับ แต่มันบอลมันเป็นได้เปรียบครับ
มาตั้งกันใหม่ตรงนี้ไปทางขวาแล้วก็โอ้โหมันเลยตัวไปเลยครับ
แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบการแข่งขันครับหมอนทองวิทยาครับ เฉือนเอาชนะพิบูลวิทยาลัยไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้โห
โอ้โหสนุกสุดมันท้ายเกมครับ
ตั้งเป้าครับถึงสามสิบสองทีมแล้วยังมองรอบลึกๆกว่านี้ก็ไหมครับ
คือถ้าเข้าไปรอบต่อๆไปนี่ก็คงจะเป็นเรื่องลูกฟลุกแล้วล่ะเพราะเราดูแล้วสภาพเราเราคงไม่ถึงตรงนั้นละเพราะว่าศักยภาพมันจริงๆแล้วทุกคนจะเห็นแล้วรู้เลยว่าก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้ขอบวชเณรไปก่อนนะก่อนที่จะบวชพระนะครับแล้วสุดท้ายเราจะเป็นเจ้าอาวาสให้ดูนะครับไม่เกิน สองสาม ปีหน้าเนี่ยคิดว่าเราเราคงจะตามทัน
คู่ต่อไปครับ ประชารัฐพัฒนาครับพบกับกีฬาเทศบาลนครนครราชสีมาครับ
บุกจากขวาไปซ้ายครับ ครับ ที่เบอร์สิบครับศิวกร เคลียร์มา เล่นกันสั้นๆครับ
แล้วก็เอาชนะ พิบูลประชาอ่าเราดูลูกนี้ก่อนครับหนึ่งต่อศูนย์ครับ กีฬาเทศบาลนครนครราชสีมาขึ้นนำครับ จากหมายเลขสิบสี่ครับพีรพัฒน์เถื่อนมิ่งมาศครับ
บอลทุ่มครับของทางกีฬาเทศบาลนครนครราชสีมาทุ่มมาตรงนี้จะพลิกแล้ว อ่าแล้วสองประตูต่อศูนย์เลยครับ เป็นคนเดิมด้วยครับมาโฉบบอล จิ้มเข้าประตูไปเลยครับ จากพีรพัฒน์เถื่อนมิ่งมาศครับเจ้าซิกศิวกรจะหลุดเดี่ยวด้วยแตะหลบมาจังหวะนี้ได้ด้วยครับแล้วจิ้มลูกนี้เรียบร้อยครับ จากเจ้าซิกศิวกรครับ
จะสวนก็ไม่แม่นอีกครับทางประชารัฐพัฒนาแล้วดูจังหวะนี้หลุดแล้วครับแปรเรียบร้อยครับแฮตทริกของทางพีรพัฒน์เถื่อนมิ่งมาศครับทำชิงกับเพื่อน โอ้โหช้าไปหน่อยครับเสียจังหวะแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับห้าประตูต่อศูนย์ครับโอ้ลูกยิงของทางธนากรอินทวงศ์ครับ จะดวลกับทางภัทรพงษ์ระวังภัยครับ แล้ววิ่งมา เรียบร้อยครับประตูตีไข่แตกของทางประชารัฐพัฒนาครับได้ไหมยังไม่ยอมยิงครับโอ้แตะไปแตะมาแล้วสุดท้ายเป็นศิวกรครับ ยิงประตูที่หกให้กีฬาโคราชครับ
ป้ายมาให้เพื่อนเบอร์เจ็ดตรงนี้ล็อกอีกทีแล้วยิง แล้วผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาเลยครับ
เป็นกีฬาเทศบาลนครนครราชสีมาครับเอาชนะประชารัฐพัฒนาไปหกประตูต่อหนึ่งครับผ่านเข้าสู่รอบสามสิบสองทีมสุดท้ายครับไปพบกับหมอนทองวิทยาครับ
และนี่ครับ คนที่ได้รับลูกฟุตบอลโวลครับ ได้แฮตทริกครับ
พีรพัฒน์เถื่อนมิ่งมาศครับ
เบอร์สิบสี่ครับ ครับคู่สุดท้ายครับเมืองพัทยาเจ็ดบ้านหนองพังแคบ จะเจอกับพระโขนงพิทยาลัย เป็นทางด้านพระโขนงพิทยาลัยครับจะได้เป็นฝ่ายเปิดเกมบุกก่อน จากซ้ายไปขวาครับ ยิงทักทายไปก่อนครับ
แล้วดูจังหวะนี้ยิงด้วยซ้ายครับโอ้โห ขึ้นนำเร็วมากครับ โอ้โห เมืองพัทยาเจ็ดครับฮาฟวอลเล่ด้วยซ้ายจังหวะนี้ครับ อะไรจะเต็มข้อขนาดนั้นครับดูครับจังหวะยิงครับ โอ้โหข้ามหัวผู้รักษาประตูครับ ทางราชนาวีแสงคำครับโอ้โหหมดปัญญาครับสุพนัทของพลครับ แล้วยิงลูกนี้เข้าอีกแล้วครับและพีพัฒน์สุขไกลครับโอ้โหอีกหนึ่งลูกไฟของทางเมืองพัทยาเจ็ดบ้านหนองพังแคครับ เพื่อนแทงทะลุช่องมาจังหวะนี้อยู่ที่พงศกรแล้วยิงเรียบร้อยครับเป็นหนึ่งประตูต่อสองครับ
โอ้โห
โอ้โหไล่มาแล้วครับประตูตีไข่แตกครับ
เหมือนจะมีการเปลี่ยนตัวครับของทางพระโขนงครับเบอร์หกลงไปครับ จิรพัฒน์แซ่ตั้งอ่าแล้วเป็นประตูก่อนแล้วครับตรงนี้ครับ โอ้โห
น่าสนใจครับพงศกรตาลวาแววครับตอนแรกจะถูกเปลี่ยนออกตอนท้ายเกมครับ แต่ตอนนี้ต้องมา ยิงเพื่อตัดสินครับ
ใช่ครับ
แล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับพระโขนงพิทยาลัยครับเอาชนะจุดโทษเมืองพัทยาเจ็ดบ้านหนองพังแคสามต่อสองครับหลังเสมอในเวลาปกติสองประตูต่อสองครับและนี่คือภาพที่ น่าดูที่สุดครับ ชนะแพ้แล้วมาขอบคุณมาขอโทษกันครับ ทำดีที่สุดแล้วครับปีหน้ากลับมาใหม่ครับ
ใช่